น่าจะขึ้นซ้ำนี่
ครับ แต่บ้านผมเนี่ยโอ้
อิ่ม
อ้วนขนาดเลยงัวเทิกตัวนี้
อืม
ซอยจุ เขามักซอยจุกันคือหยังนี่ตั้งนี่
ก็ใช่อยู่แต่ว่าไอ้ตัวมันผมเห็นแต่เห็นอ่าไอ้ตอนนั้นผมกินในตัวมัน
แม่น สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเฮ้ยงัวเด้อปะ
อืม
ผมสิแล่นมาใส่ได้นี่ โอ้ลานขับรถนี่สุดยอดพี่น้อง จัดไปโหลดร้อยยี่ เหยียบร้อยยี่ อย่าลืมว่า ทางเมืองลาวเด้อบ่แม่นทางเมืองไทยเด้อ
ทางเมืองไทยเลย เมืองไทยเนี่ยรอดหน่อยร้อยยี่หมดแล้ว
ครับ ทางเมืองลาวอันนี้ ขี่ไปนี่ห้วย แบบว่า เอาง่ายๆซะก้นนี่บ่อยู่กับบ่อนพี่น้องเอ้ยโยกไปนำเต้นไปนำโลด
มันติดบอลเลยกว่า
แม่น
ตับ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 เลย โอ้บ้านนี่บรรยากาศดีแต่ว่าหลังนี้
ครับครับฮักกันแล้วฮักก็ขึ้นปีนี้
เย่
บ้านหลังนี้ บรรยากาศยามแลงๆพี่น้องเอ้ย ป้าเพิ่นมาพามาขับรถเที่ยว เพิ่นอยากลองเบิ่งถนนเมืองลาวว่าซั่น ลองเหยียบร้อยยี่เบิ่งดูล่ะว่า เป็นจั่งใด
คนติดตามมีคนเบิ่งอยู่
ก็ธรรมดาครับ บ่เตะบ่หลายเท่าใด
นี่รักเท่าไรแล้ว
อ่าหลัก อ่าหลักสิบ สิบเอ็ด สิบสองนี่แหละ
ไปรักเท่าไรสายตา
หลักสามสิบห้า
โอ้อะไรรักกันตัว
บ้านซื่อๆครับชื่อหลักสามสิบห้านั่นเป็นหมู่บ้านซื่อๆแม่นครับ
โอ้ซื้อหมู่บ้านซื้อ
โทรศัพท์ป้านี่ก็สิเปิดเน็ตได้ตลอดบ่
แม่น ไป ยังขึ้นกับปิดไว้
ตอนไหนเลยจะแล่นเลย
ได้ส่งมาปุ๊บ
เหยียบร้อยเลยได้นี่เบิ่งเข้มไม้นี่
ลอยแบบนี้
เหยียบร้อยเลยได้นี่เบิ่ง ผมขับรถนะบ่เคยฮอดร้อยจักเทื่อได้ป่ะ
เอ๊ะ
โอ้ย
ดีใจความ
แปดสิบนี่ครับ ใจความใจหายแหละวูบวาบวูบวาบ
โอ้ถนนขาด
แม่น ป้าแห่งไปเบียดเอาของได้นี่
เออ
เบิ่งถนนจนแหวกเข้ามายังไปเบียดเอาอยู่
บ่เห็นบ่รู้แล้วบ่จักบ่ชินทางเราเลยจำจำได้แล้วแหวกเข้ามา แหวกก็บ่เขาบ่ก็บ่ซ่อมเนาะเมืองไทยบ่ได้ดินี่ว่าด่าตายห่าเด้นี่
ครับ แม่นๆซ่อมเด้บ่มีเงินซ่อม
เออบ่ซ่อมเรื่องจะแรกก็ต้องเอาดินมาดับลงดับลง
ครับไผสิมาเฮ็ด เขาก็เฮ็ดตามงบประมาณเขาคือกัน นะบ่เห็นติมันเลิกไปเบิดเลยน้ำคลองนี่นะ
เพราะกันแบกสิมันรถแล่นมานี่แต่มันแคบโต
ครับ
ดินมันดำเลยสองรถสามร้อย
เมื่อเมื่อก่อนนี่ผมเคยเห็นแบบเขาไม้เอาหยังมาซักไว้อยู่เดี๋ยวนี้คือบ่เห็นเลย
เออ อันตรายนี่
เขาซักไม้ไว้แล้วก็เอากระสอบไปใส่ไว้นะแบบ
มันจะกี่ไรก็ดินมันดำลงมันให้มันตื่นขึ้นมาแล้วก็ตกแข็ง
มันน่าสิเป็นท่อมั้งอยู่ว่างนะแบบ
เออ
น้ำเซาะมันก็เลย
สอบ
เรากำลังเดินทาง สู่ จุดหมายพี่น้องเอ้ย
ทางมีบ่
เนี่ย
อ่ามันบ่ได้หาก่อน
ป้าบ่อยากนอนบ่เวลาขับรถไปคนเดียวนี่ อ๋อแบบเจ้าก็กินพวกกัน
บ่บ่ได้กิน กับคันคันคันกำลังดีบ่ง่วงขับรถ
อ๋อบ่ได้กินกาแฟเอ็มร้อยยังบ่ได้กินเนาะ
บ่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 
<coughs> โอ้
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมสิสอนวิธีเอายากินยาให้มันจะบ่ง่วง
ยายังครับ
ยาเฮาเฮ็ดเอานี่ล่ะ
อ้าว
ยาน้ำผึ้งน้ำผึ้งกับแอลกอฮอล์ เรากินกินทุกมื้อทุกมื้อเลย แอลกอฮอล์
มัน
เกลือ
บ่ขมบ่
โอ้ย มันก็มีบ่ขมเดะล่ะ
เอ้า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  น้ำผึ้งเคลือบแอลกอฮอล์
น้ำผึ้งแอลกอฮอล์เกลือ
เกลือป๊าดโธ่ควรโหลดมานี่ ถ้าแม่นอยู่ไทยนี่สิออกไปแล่นได้ติครับแบบนี้
แซ่บเลย
แซงได้แซงได้
ผมมาอยู่มาเราไปกินเลยกลับเมืองไทยมาแต่ที่นี่ ไม่เจอกิน ไปร้านมัน
แม่นครับลานมัน อยู่นี่นะบ้านหลักสามสิบห้า
นี่บ่
แม่น
ฮอดแล้วบ่
ฮอดแล้วครับ ลานมันอยู่นี้กับอยู่ทางนั้น มีสองบ่อนลานมัน มันอยู่บ้าน อยู่เมืองลาวตอนนี้น่ะโลละสิบสอง สิบสามบาทพี่น้องเอ้ยคันไหลเป็นเงินกีบเป็นเงินบาทไหม
เงินบาท
ถ้าไหลเป็นเงินกีบก็โลละ สี่พันเจ็ด พันแปด ร้อยกีบ ตีเป็นเงินบาทก็สิบสอง สิบสามบาท ประมาณนั้น ไปทางรถอีแต๊กพู้นแหละครับ นั่นแหละป้าก็ไปเลี้ยวบ่อนนั้นนะลูกศรน่ะ สีฟ้าป้ายลูกศรสีฟ้า
เลี้ยวขวาไปเลยบ่
ครับ เลี้ยวขวาแล่นไปตามรถอีแต๊กนั่นแหละครับ
โอ้นี่เนี่ย
ครับ เบิ่งรถขวามือเฮานำ
โอ้มันคือคือลูกศรเช็คชิงสิ
ครับมันให้เลี้ยวมาทางนี้
โอ้มันชิงขวาเนาะ
ครับ
มันชิง
ไปเลยครับ
ชิงขวาเลยชิงขวามาสิ เราถ้ามาไทยมันเดินเดินญี่ปุ่นเลยดิ
ครับครับ
ชิงขวาครับ ถนนมันไม่ กัน
อันนี้เขาฮักก็เลิกโรงเรียนนี่ผู้รถรับส่งนักเรียน เบิ่งกว่าห้อยเป็นพวงกันเนี่ย
รถรถมอบ
ครับมอโรงเรียนมอนี่
เรียนมอบ โอ้นักเรียนนี่
โอ้ สัตว์ตวดๆไปคันน่ะ
เอาของรถรถเลย
เขาคล่องแล้วแบบเขาชินแล้วเด้ คล่องนั่นนี่ก็บ่ไหวได้บ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลังนี่
ได้ มีตลาดตัวนี้บ้านนี้
แม่นครับนี่แหละตลาดบ้านหลักสามสิบห้า
ถ้ามีรถออกไปเส้นนี่เส้นเส้นไป
ลงปักเซ่ครับ
ปักเซ่ไปเล่าไตบ่
แม่นลาวใต้นี่แหละตรงไปข้างหน้านี่สิลงลาวใต้
ออกบนอะไรตัวนี้
ได้ครับได้ นี่แหละไปออกทางอุบลไปทางนี้แหละ ซ่องเมกพู้น เรากำลังเดินทางมาถึงบ้านหลักสามสิบห้า ป้า เลี้ยวซ้ายเด้อครับเด้อตบไฟซ้าย
ซ้าย
นี่แหละครับบอลรถอีแตกแล่นออกมา
รถแตกออกมา เดี๋ยว
มีงานหยังอย่างนี้เนาะ
ครับ คนไทยนะครับเบิ่งป้ายเอารถครับ
ครับครับ
คนไทยเด้อครับเด้อ ไทยเด้อ
เอาคือมีคนคอยคุมป้ายจับมันลักลักทุ่งอยู่ในนี่หม้อนี่เฮ็ดหยังเนาะอยู่นี่เนาะ คอยโบกรถบ่
นี่เห็นว่ารถไฟฟ้าเห็นว่า
ครับ
มันก็มีกันนั้น นี่รถไฟฟ้านี่ตัวนี้จะออกมาแทนมอไซค์อ่ะจะมาแทนรถจักรเลย
ครับ คอยเด้อครับเด้อคอยเด้อ ทางมันอยากดีแน่ได้แถวนี้อ่านอ่านอ่านผมว่าอยู่
ทาง ไปไปกรุงเทพจักแล้วมีใช้บัตรจักรแบบกรุงเทพ
มันทางบ่มีหลุมดอกเนาะครับ
มีแต่ยังไม่บอกให้ไม่จำ
เดี๋ยวไปซิวเขาได้ครับ
ดีแล้ว ไทยหนูจะไปลงสิบ่ได้ดอก
ครับ
ถ้าผู้ใดเป็นนายกก็ไล่ออกเลย เจ้าพยาบาลเป็นอบตมันไล่หนีเลยบ่ต้องมาเป็นในต้าเสร็จซ้ำนี่
ครับ แต่บ้านผมเนี่ยโอ้ ไล่บ่ได้ครับ
โอ้ยญี่ปุ่นไล่แล้ว เมื่อประชาธิปไตยนี่
แม่นแม่น
งานมันไล่หนีเลย ถ้าบ่เก่งเอาคนเก่งมาก
เฮ้ยเขาเจ้ามีงบเนาะครับเนาะแล้วกันเนาะมีงบประมาณมาเนาะ
แม่นแม่ มากเลยได้ แต่เขาเก็บภาษีเดือนนึงแต่เก็บภาษีน้ำรถแบบเว้ยมือนึงได้บ่ได้เก็บพันล้านเนาะภาษีรถยนต์
โอ้
มันหลายเนาะ
แบบมันแล่นทางด่วนนี่บ่ครับ
เออว่าเก็บแต่ภาษีรถนี่แหละภาษี จดทะเบียนนี่
โอ้
มันหลายเนาะแต่เขาจะมีเงินสร้างครับ
แม่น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 
ภาษีเขาก็บ่รั่วไหลพร้อมเด้ประเทศไทย
สาม
งามสามนั่นสามนี้ เอ้ยซ้ำนี่ก็บ่ให้นั่นดอกไล่ออกเตะไล่หนีโลด บริการบริหาร
แม่นแม่นผมเชื่ออยู่
สิ่งที่
สิได้ประมาณห้าหกสิบเด้ออยู่นี่เด้อหกสิบนี่ก็ถือว่าสุดสุดแล้วเด้ โอ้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 
มันบ่เป็นลาดยางท่ายางซื้อ
ครับ
ท่ายาง
<laughs>
แลดยางนี่ท่ายาง
โอ้ยลาดยางทายาง คือ คือปลาว่าวหั่นล่ะ ทายางเอาเลยหั่นน่ะมัน
ท่ายางมันบ่ได้ลาดยาง
มันบางๆเนาะครับเนาะ
มันบางๆมาท่าเอา
<laughs>
อยู่ไทยบ่ได้แล้ว ไล่เฮ็ดซ้ำนี่มาเฮ็ดได้หยัง
ครับ
ก็ไล่ออกเลยล่ะ
บ่เขาก็ว่าโหเจ้าคือกินหลายแท้เขาว่าเลยแล้ว
กินไรแต่
มากินงบหลายแท้เบิ่งดูบัดมาเฮ็ดเพราะว่า พอแต่ซ้ำนี้อิหยังประมาณ อ่ะ เพราะมันมันคือยิ้มเปื่อยๆใช่
โอ้ยามั้ง
สงสัยอยู่ เลอเลยแหละหมอนี่นะ คอยเด้อป๋าเด้อข้างหน้านี่เด้อทางเป็นขุมขนาดเลยเด้
เออบ่ได้ตัวนี้
บ่ได้อยากให้ยกล้อนะ โอ้
รถเก๋งมาบ่ได้เลยเนาะเก๋งขี่ลำบากเลย
ครับ
ทางเป็นทางกระดาษ สี่คูณสี่
ผมว่าติดเอาซื่อๆมั้ง
<laughs> ติดเอาซื่อๆนะมันสี่คูณสี่แล้วติดเอาซื่อๆเฮ้ย
ติดสติกเกอร์เอาอะ
เฮ้ยเฮ้ยบ่มีตะปูตัว
บ่มีครับบ่มี
อึด อึดอึด สบาย โอ้ สูงแต่ว่า
ครับ
จอดรอคิวกันแล้ว รถรถพ่วงมาบ่ได้ดินี่เนาะ
บ่ได้ครับบ่ได้
หาเก่าหาเก่าได้ปะ หาเก่าหาเก่าอยู่ประเทศไทยเป็นล้านนะ
โอ้ป้ายนะบ่ครับ
ราคาป้ายแม่น ป้ายสวยงามเขาหาเก่าหาเก่านี่ ราคาเป็น เกือบสองล้านสองล้านบาทอะแต่แต่ค่าป้าย
เอ่อ คันเลขงามว่าซั่นซะ
แม่นเหล็กสวยงามแล้วก็มันเอาเงินเท่านั้นละมาประมูลล่ะมาสร้างถนนมาดิ
โอ
มาสร้างถนนมาซอยคนเกิดอุบัติเหตุไปหยัง
้ ครับครับ เขาสลาดเนาะ
เออเขารู้จักแบบคนมีเงินก็ไปซอยไปประมูลเอาป้ายมันนี่ตำรวจบ่จับได้ขี่ไปตำรวจบ่จับเด้
ป้ายนี่ได้
แม่นกันขับไปติดรถผมกับตำรวจก็บ่จับ
ครับ
เห็นป้ายนี่ญาติเลยล่ะ
โอ้
ป้ายคนมีเงินก็ป้ายคนมีเงิน
ครับ
เบิ่งเจ้าสังเกตของป้ายนี่เก้าเก้ากับแปดแปดนี่โอ้ยราคาเป็นสองล้านสามล้านนะ คันป้ายแบบ
คันเลขเรียงเลยแห่งบ่เลยว่าแม่นบ่ครับ
แม่นแม่น เพื่อนป้ายคนมีเงิน
สมมุติ ครับ
แล้วเขาก็เก็บนี่ไปซอยตำรวจซอยคนอุบัติเหตุซอยอย่างไม่สร้างถนนทางตำรวจนี่ไปนี่ เขาสิบ่จับเลย
ป้ายทะเบียนนี่บ่ว่าอยู่ลาวอยู่ไทยผมว่าแบบเราสั่งเอาก็ได้
เออเขาสั่งเอาเขาซื้อเอาจองเอาเลย
แบบ ครับซื้อเอาแบบให้มันถูกต้องน่ะเนาะแต่ว่าสิใช้เงินถ้าอยากได้งาม
เออ แต่ว่ากัน คันคนบ่มีเงินก็ซื้อบ่ได้ดิบัดนี้แม่นบ่ล่ะ
ครับ อยู่ลาวคือกันครับเขาแบบว่าเขาสั่งเอาจองเอา
เออจองเอาแบบแบบก็ได้
แล้วก็เสียเงินเพิ่มเติมไป
เออ
อันน่ะ
สวยสวยสวย
เลขงามๆเขาว่าแล้วแต่ใจมัก แต่บางบางบางที่ก็บ่ได้คือกันเดะ
แม่น
แบบว่าเขาซื้อตันหน้าไปแล้วหั้นนะ
เออเขาซื้อแล้วผู้ใดเงินหลายเขาซื้อไปก่อนแล้วเขาบ่ได้
ครับ ก็บ่ได้
ก็รอก็รอหมวดใหม่
แบบว่า ครับ
รอหมวดอักษรใหม่ รอถัดไป
ครับ
หมุนหมุน
อืม
ตำรวจเห็น
เบาปลาเบา
ตำรวจเห็นเห็นป้ายโอ้ยเขารู้เลยล่ะเขาเขาไปจับเลยล่ะเห็นป้าย แต่รถคันนี้ไปตำรวจพาด้านปืนก็จะจับเห็นคันนี้ไว้เขาไปจับเลย
ครับโอ้ยสงสารรถปลาเด้มาแล่นอยู่ลาว มันคือสิฮ้องไห้อื้อๆนะปาน ของแท้พี่น้องเอ้ยคันบ่แท้บ่มาฮอดพี่ดอกเนาะ บ่ข้ามน้ำคลองมาฮอดพี่ดอกว่า
นี่ยังของห่างอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราก่อนไปที่บอกหอดใจเย็น
ครับ
ไปส่วนสาวบึงหมดเลยเป็น
ข้างหน้าเป็นหลุมนะครับ โอ้
ไทยสี่สี่อะไรเนี่ย
นี่แหละบรรยากาศกำลังดีนี่ต้นตาลหลายแถวนี้เห็นบ่ปลานี่
เดี๋ยวก็ การ
มันมักอยู่แบบนี้แล้ว นกอันนั้นนะ
นกนางแอ่น
ครับ
นางนกนางแอ่นกินหลังโอ้นกนางแอ่นกินหลัง ผมผมทำแบบ
อันนี้เด้อปลาเลี้ยวข้างหน้านี่เด้อบ่อนนั้น
ฮอดฮอดแล้วบ่
รถอีแต๊กนี่เด้อ
ฮอดแล้วบ่
ครับเลี้ยวไปแล้วบ้านเขา มอไซค์ปะ มอไซค์ข้างหน้า <coughs> บ่มีข้างหลังครับ
สามแยกไทยสามแยก
ทางเส้นนี้แห้งแคบนี่
ไอ้แค่
นี่เส้นที่ไปนี่แหละ
อีก อีกไกลบ่นี่
อ่าอีกประมาณหนึ่งลักครับหนึ่งลัก
จักลัก โอ้บ่ไกล เด้อไปแซงก่อนเด้อ เอาขวา
นี่แหละนี่
เดี๋ยว
<coughs> โอ้
ไม่ใหญ่บ่
ครับ ห่างกันบ่บ่ถึงคืบซ้ำหม้องใดนี่นะสิวกันไป คันแม่นมีรถเอ่อพ่วงมาหรือว่าสิบล้อมานี่โอ้ย
สิบล้อมันก็บ่มา
ไปบ่ได้ซ้ำแต่ก็มีนะครับ มีได้ประมาณ
นี่
พวกหกล้อนั่นนี่
เอามันเนาะของรอ
แม่นเขาแก่อ้อย แก่หยังนี่ก็มาคือกันนะ
ร้านตัด ร้าน อ่านมาอย่างว่า
อ้าวป้าเขาโตลาวได้บ่เดี๋ยวนี้
อ่านหนังสือบ่รับบ่ได้ ก็อ่านได้อยู่บางคำบางคำก็อ่าน
อืม
สลับกัน